ด่า ผมก็เลยลองเอากล่องนี้มาตั้งหน้างานดูแต่ละรอบแต่ละคนฝากด่าเรื่องราวที่ต่างกันไปมาดูซิว่ารอบนี้ฝากอะไรมาบ้าง ส่งมาให้พี่มา ถ้าก้มไปกว่าจะขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับ น้ำจะท่วมอีกเปล่า จะได้รู้ว่าควรออกรถหรือดาวเรือ ออกรถนี่มีรถเว้นภาษีรถคันแรกรถเรือนี่มีดาวเรือคันแรกก็บอกว่า สงสัยเหมือนกันครับสงสัยเหมือนกันตอบไม่ได้ครับ อันต่อไปมา มา อยากไป Take me out ถ้าให้หนูไป หนูจะได้เลิกกับผัว เดี๋ยวก่อน โสดสิครับ คุณโสดแล้วคุณค่อยมา ไม่ใช่ว่าคุณมานะคุณไปเลิกกับผัว เดี๋ยวผัวมันก็มายืนหน้าสตูกูกับอีแม่ต้องยืนห้ามกันอีกคุณจะบ้าเหรอครับ โสดนิ่งๆนานๆก่อนค่อยไป โสดอย่างเดียวไม่พอ ต้องแลดด้วย <laughs> เขียนคนแรก มึงนึกว่ากล่องเฮี้ยนี่เป็น Facebook หรือไง เคยเล่น Facebook ไหมไม่นี่แล้วก็ตามคนแรกแล้ว คนแรกก็ยังไงคนแรกมึงเขียนคนแรก แต่มึงอ่านเป็นคนที่3เลย ประหลาดมา มึงจะรอให้มันลอยขึ้นมาเองหรือไง เกลียดสงกรานต์มาก ไปเข้าสารก็โดนจับนมไปสีลมแฟนโดนจับไข่ ไอ้ศาสตร์ ด่าสงกรานต์ จะด่าสงกรานต์เป็นนามธรรมอะสงกรานต์เป็นเทศกาลจะไปด่าใครอะห้ามเล่นสงกรานต์นะครับ เหมือนเป็นสโลแกนนะไปเข้าสารโดนจับลมไปโดนจับนมไปสีลมโดนจับไข่ดีเว้ย แจกแท็บเล็ตทำไมวะ เอางบไปเพิ่มครูกับโรงเรียนให้เยอะน่าจะดีกว่า เอา ชักหนักแล้วนะเนี่ย ขออีกอันนี้ประเด็นจะลงใจหน่อยสิ อ่านปุ๊บเหงื่อแตกเลยอันนี้ ไม่อ่านได้ไหม น้าช่วยด้วยทำไงก็ได้อย่าให้แมวกลับมา คุณครับ กุญแจบ้านเขาไม่ได้อยู่กับผม ผมจะไปช่วยยังไงล่ะครับพาสปอร์ตเขาไม่ได้อยู่กับผม เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ ชักหนักละมาปี 2549 The Naked Show 3 ขายตัว เป็นเดี่ยวไมโครโฟนครั้งเดียวที่ผมไม่มี VCD หรือ DVD วางจำหน่ายนะครับหลายคนตามหากันบอกเลยว่าไม่มี เพราะว่ามันเป็นงานทดลอง ผมอยากจะรู้ว่าสังคมไทยเนี่ยรับเรื่องราวเรท X ในการเดี่ยวไมโครโฟนได้ขนาดไหนโอ้โหแต่ละเรื่องระยำระยำทั้งนั้น ตอนเล่าก็สนุกดีมีทุกรูปแบบคือเล่าเรื่องราวแบบโอ้โหแบบ X มาก พอเสร็จแล้วเอามาตัดต่อนั่งดูเองโอ้โหเฮียกูยังไม่กล้าดูตัวกูเองเลย ไม่กล้าจะหยิบยื่นให้สังคมไทยจริงๆและในคราวนั้นก็เป็นครั้งแรกที่มีแขกร่วมแสดงคือพี่น้องสินเจริญที่มาร่วมทำการแสดงพี่น้องสินเจริญก็เป็นนักดนตรีมีฝีมือนะครับมีความสามารถ มีคุณสมบัติในการเป็นวงดังทุกอย่างยกเว้นเพลงของตัวเอง ที่เป็นเพลงฮิต แต่ละคนก็เป็นสามพี่น้องที่มีบุคลิกประหลาดประหลาดบอมพี่ชายคนโตก็จะพูดจาเหมือนเทพสถิตตลอดเวลาพี่เน็ก พี่เน็กรู้ไหมว่าพลังที่มันฉายออกจากตัวพี่เน็กนั้น มันกังวานสะท้อนเหมือนระฆังกังสดาลในคืนเดือนแรม หมายความว่าไงวะบอม พี่เน็กเจิดจรัสพี่เน็กเป็นตะเกียงนำทาง พี่เน็กเป็นความสุขเป็นน้ำที่หยดลงหินในป่ากว้างบอมประเด็นคือ พี่เน็กเก่ง แค่นั้นละบอม แล้วเรื่องราวที่ผมถ่ายทอดใน The Naked Show 3 เรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ส่วนตัวมากๆผมมีโรคประจำตัวอยู่โรคนึงเป็นโรคร้ายนะครับที่มันคุกคาม มันทำร้ายผมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน อาการมันจะเกิดขึ้นตอนเช้าๆ ผมจะหนาวสั่น มันจะปวดบีบไปทั้งตัวหายใจขัด อุณหภูมิตัวมันจะลดต่ำลงลมหายใจจะขาดห่วงปวดบีบเป็นทุกเช้าทุกเช้า ศัพท์ทางแพทย์เรียกว่าอาการปวดท้องขี้ อาการปวดท้องขี้นั้นสร้างปัญหาให้ผมมาก ถ้าคุณตื่นมาปุ๊บลืมตาปุ๊บปวดขี้แล้วขี้ปั๊บแล้วออกไปบ้านทำงานขับรถไปชีวิตคุณโคตรมีบุญ แต่ผมไม่โชคดีขนาดนั้น ตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่เสร็จ จุดเกิดเหตุที่ปวดขี้เสมอคือแยกอโศก แล้วปวดเหมือนต้องออกเดี๋ยวนี้ พยายามมองตลอดกูขี้ตรงคอนโซลหน้าได้ไหมวะ แล้วจะกำพวงมาลัยแน่นมากจิกพวงมาลัยเหมือนพวงมาลัยจะหักคามือ แล้ว ทุกอย่างเหมือนเป็นภาพสโลว์เชื่องช้าเหมือนแกล้งกันไฟแดงไฟเขียวจะเปลี่ยนช้าเป็นพิเศษหายใจแบบโอ้ชิดเคเมื่อไหร่รถก็ติดยาวชิบหายเลยใครสร้างส้วมข้างถนนตอนนี้เนี่ย10,000กูก็จ่าย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอไฟเขียวก็วิ่งฝ่านรกขึ้นลิฟต์แกมมี่ขึ้นไป ถลกตูดบางทีขี้ไม่ทันแม่งออกแต่กำแพงลากลงมาเลย แม่งออกแต่ ยาวมางี้เลย ต้องนั่งห่างๆแล้วก็ที่ฉีดตูดล้างขี้ตัวเอง บางทีแม่งก็ออกกางเกงในบ้างบางทีแม่งก็เหมือนเมนมา เป็นทุกเช้าไอ้เหี้ยแม่งทรมานชิบหายทำไงดีวะ พยายามคำนวณเอ๊ะหรือมันอยู่ที่ช่วงเวลาวะ ก็พยายามทำอะไรถ่วงเวลาให้ปวดขี้ช้าสุดท้ายเนี่ยดีกว่าเดิมจากแยกอโศกมาเป็นแยกวัชรพล ก็เป็นสี่แยกที่ลำบากเหมือนกันแต่หลังๆอาการเริ่มดีขึ้น มันจะปวดทุกครั้งตอนล็อกประตูบ้าน เวลาใส่เสื้อใส่กางเกงใส่สูทผูกไทสะพายกระเป๋าใส่รองเท้าเสร็จปั๊บพอล็อกประตูกรึบ แม่งจะปวดเลย อ่ะแล้วไงอ่ะก็ต้องรื้อใหม่หมดทั้งชิ้นน่ะ นั่งขี้เสื้อก็ยับเหงื่อก็ออกเยลที่เซ็ตผมก็ลู่ๆกระเป๋ากระเป๋ากางเกงก็ยับไอ้ที่ต้องนั่งขี้แล้วก็เริ่มใหม่ เป็นอย่างนี้ทุกเช้ารอจนปวดแม่งไม่ปวดพอไปล็อกประตูกรึบปวด วันรุ่งขึ้นล็อกกรึบปวดกรึบปวดอย่างนี้ทุกวันเฮ้ย หรือเสียงล็อกประตูวะ เสียงล็อกประตูอาจจะมีผลต่อลำไส้ใหญ่เว้ย เฮียแม่งทำไมกูไม่รู้ตั้งแต่แรกวะ ตื่นเช้ามาเลยนุ่งผ้าขาวม้าเลยแอบย่องลงมาข้างล่าง มองเฮียไม่มีเพื่อนบ้านเอาละ ลองดูกรึบ กรึบกรึบ กรึบกรึบแม่งก็ไม่ปวดชาวบ้านแถวนั้นก็มามองไอ้เฮียนี่ทำอะไรอ่ะ เหมือนโจรพยายามจะสะเดาะกุญแจเข้าบ้านใครสักคนในชุดโจรผ้าขาวม้า ก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ต้องไปตะเวนขี้ตามถนนเวลาคุณปวดขี้กลางถนนคุณทำยังไงฮะคุณจะใช้บริการที่ไหน ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันมันก็โฆษณาจังเลยว่าปั๊มสะอาดบริการ5ดาวเฮียตอแหลทั้งนั้น การขี้ในปั๊มน้ำมันไม่ต่างกับการเล่นเกมโชว์ แม่งมี4ประตูเหมือนเปิด4แผ่นป้ายอ่ะ ต้องลุ้นเอาว่าแต่ละห้องแม่งมีอะไรบ้างคุณเน็กมาแล้วครับในรอบแจ็คพอตตอนนี้คุณเน็กรู้สึกไงครับผมปวดขี้จนตัวสั่นแล้วครับเพราะฉะนั้นคุณเน็กลุ้นเลยครับ4แผ่นป้ายมาแล้วครับป้ายที่1เปิดมาปุ๊บแจ็คพอตแตก โอ้โหเย็ดเคแม่งใครแม่งขี้ไว้วะ กระจายเต็มหมดกระจายชนิดที่ว่าแม่งไม่มีที่ว่างให้ตีนเหยียบเลย มึงทำได้ยังไงวะมึงต้องขี้อย่างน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 ี้แล้วก็ตีนยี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  เต็มทุกอนาบริเวณเต็มไปด้วยขี้อ่ะเป็นแผ่นแบนๆมีเนื้อปุดๆเหมือนพิซซ่า super supreme อ่ะ ถ้าใครกินพิซซ่ามาขอโทษด้วยนะ โอ้โหตายห่าปิดประตูรีบหนีออกมาขี้ก็จะออกอีกนิดเดียว ไปอ่ะเปิดแผ่นป้ายที่สองเปิดประตูมาปุ๊บ ทุกอย่างเงียบสนิท ค่อยๆชะโงกไป ในส้วมอ่ะมันมีปลาวาฬ 3-4 ตัวลอยอยู่อ่ะหลังจะดำๆเลยนะ แล้วตัวเปื่อยๆอ่ะ แช่อยู่ 3-4 ก้อนอ่ะ แล้วมีแมงวันบินชมการแสดงอยู่ 7-8 ตัวต้องรีบปิดประตูเฮียเดี๋ยวแม่งบินมาตอมหน้า เฮียแม่งปวดมากไอ้เหี้ยห้อง3แม่งจะใช้ได้ไหมวะเปิดมาปุ๊บขันก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีฝาชักโครกก็แตก ใครแม่งเคยโดนฝาชักโครกหนีบจะรู้ ลักษณะเหมือนขันทีราชวงศ์สองอ่ะหนีบจึ๊กโอ้โหแค่ ฝาชักโครกหนีบตูดหนีบหนังไข่เนี่ยเจ็บชิบหาย ไม่ไหวละมาห้องสุดท้ายเปิดมาปุ๊บพระเจ้าเหมือนมีแสงกระแทกออกมาวิ่ง ทุกอย่างแม่งใหม่สะอาดเอี่ยมอ่องสวยงามมากยาแนวแม่งไม่มีแม้กระทั่งตะไคร่อะส้วมแม่งพลาสติกยังไม่ได้แกะเหมือนสร้างเมื่อกี้อะขันทิชชู่เต็มขันใหม่สะอาดโอ้โหไอ้ขี้นี่สวรรค์ชัดๆเข้าไปเลยถอดกางเกงนั่งขี้ยังไม่มีเยื่อใยเลย ไม่มีกลอน ชิบหายแล้วมึงทำไงอ่ะมือนี่สิครับยันไว้ ยันไว้ มือไม่ไหวเอาตีนยันไว้ ยันไว้ พยายามขี้ให้เสร็จขี้ก็มาชุดใหญ่เหลือเกินโอ้โหมาเป็นเทศกาลเลยเมื่อไหร่จะหมดสักทีว่าวันนี้กูทำไมระบบการขับถ่ายกูมากมายเหลือเกิน สักพักได้ยินเสียง หน้าปั๊ม เฮียแล้วทัวร์ลง หนักเลยทีนี้ยันอย่างเดียวไม่พอแม่งต้องประกอบเสียงด้วยมีคนครับมีคนครับ มีคนครับพี่ครับ มีคนครับ มีคนอยู่ครับ แล้วผมถามหน่อยเถอะส้วมในประเทศเนี้ย ที่ฉีดตูดมันแพงตรงไหนวะ ทำไมถึงติดไม่ได้วะ เชื่อได้ยังไงวะว่าการใช้ทิชชู่เช็ดตูดแล้วมันจะสะอาดอะ ขี้คือของแข็งนิ่มๆบางอย่างอะ มีสรรพคุณเหมือน ขี้อะ มันไม่สามารถสะอาดโดยการเช็ดไว้ มันจะคาอยู่ที่เง่าดากอยู่หน่อยนึง แล้วมันจะไม่มั่นใจเว้ย แล้วมันก็จะต้องเดินอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ เพราะกลัวเลอะเกงในไง เหมือนมีเมนมา ผมเข้าใจเลยเวลาคุณผู้หญิงเมนมารู้สึกยังไงผมเรียกมันว่าเอ้ยเฮียวันนี้กูมีเมนตูด เดินอย่างเงี้ยเพราะกลัวขี้เลอะ แล้วทิชชู่ในห้องน้ำเนี่ยโดยเฉพาะห้องน้ำห้างเนี่ย แม่งจะม้วนใหญ่ๆ แล้วบางชิบหาย อย่าว่าแต่เช็ดตูดเลยดึงมาแม่งแทบจะขาดคามือต้องค่อยๆประคองลงมา แล้วเวลาด้วยความที่บางมากอ่ะเวลาเอาไปเช็ดพอเช็ดแม่งทิชชู่ไม่ได้สัมผัสนิ้วกูล้วนๆแวดโอ้โห ขี้เสร็จแม่งต้องรีบออกมาล้างนิ้วอีก นัดเพื่อนกินอาหารเวียดนามไว้ด้วย จังหวะปั้นแหนมเนืองกูดมเช็คตลอดเลย เฮีย นี่กินหมูหรือกินขี้ ไม่เซลทั้งวันอ่ะเดินอ่ะ ทำไงอ่ะ ต้องเอาขวดน้ำพลาสติกติดตัวไปล้างตูดทุกครั้งเวลาขี้ นั่งเสร็จปุ๊บ การใช้ขวดน้ำพลาสติกล้างตูดแม่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะจะเข้าตรงไหนอ่ะ เอาวะเล็งดู บีบแปดครึ่งแรกไม่เฉียดเง่าดากเลยน้ำวอดไปครึ่งขวดละ อ่ะเฮียเลยครึ่งหนึ่งลองข้างหลังดูแวดจบไม่โดนเลยหมดขวด โคตรหมดประโยชน์อ่ะ คราวหน้าอ่ะขี้ครั้งต่อไปอ่ะมีประสบการณ์ละมาทั้งขวด เอาวะ ลาดแม่งตั้งแต่สะดือเลยแล้วกัน ลาดให้มันน้ำมันไหลไปถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีคุณจะโชคดีมากมันจะมีร่องน้ำ วับเข้าไปพอดีเป็นร่องชี้ตรงไปพอดีคุณโชคดีแต่สุภาพบุรุษหาเป็นเช่นนั้นไม่มันจะมีขนมันจะมีโหนกนูน มันจะมีป้องกันน้ำเหมือนเขื่อนลาดนี่แม่งแยกออกสองข้างทางกางเกงล้วนๆ ออกมากางเกงเปียกและมีเหม็นตูดเหมือนเดิม ต่อสู้กับการขี้เยี่ยวทั้งวัน ทุกวันนี้ก็เป็น ที่ไหนมีที่ฉี่ตูดถ้าจะตามรายการมาถ่ายเลยอ่ะวันนี้เป็นส้วมดีเด่นสมควรให้รัฐบาลยกย่องเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวใน The Naked Show 3 หลังจากปี 49 รถถังก็มาคนนี้ก็มาคนนั้นก็ไปตั้งแต่ไปก็ไม่ได้กลับบ้านเลยบรรยากาศก็ไม่น่าตลกเลยมาปี 2553 ก็เลยกลับมาทำ The Naked Show 4 ซะอย่างนั้น จาก The Naked Show 3 กระแสล่ำลือเหลือเกินว่าโอ้โหน้าเน็กนี่แม่งปากหมาเหลือเกินหยาบคายเหลือเกินถ่อยสะทุนมีแต่เรื่องหวยหวยขี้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 เยี่ยวเยี่ยว ผมก็เลยใช้ The Naked Show 4 ในการแก้ตัว ว่าคุณครับ คุณว่าผมหยาบคาย มองไปในเจตนาของความหยาบคายสิครับ ความหยาบคายเนี่ยมีอยู่2นัยยะ 1. คุณหยาบคายเพราะคุณอยากจะใช้วาจาทำร้ายใครคุณก็หยาบคายใส่เขาหรือ2คุณหยาบคายเฉพาะกับคนที่คุณรักและสนิทสนม เหตุผลที่ผมหยาบคายเหตุผลที่ผมกล้าพูดจาหยาบคาย เพราะพวกคุณคือคนที่ผมรักและสนิทสนมไงครับ ลองมองดีๆ คุณครับ คุณอาจจะไม่ชอบเวลามีใครมาหยาบคายกับเรา แต่ลองคิดดีสิครับแม้กระทั่งตัวเราเราก็ไม่สุภาพกับตัวเอง มีไหมเวลาเราเดินไปตามท้องถนนเพลินๆแล้วเราสะดุดฝาท่อจึ๊กแย่แล้วฉันเดินผิดพลาดเลยเกิดอุบัติเหตุ มีไหมครับคุณขับรถไปเผลอๆกดซีดีอยู่ชนท้ายกระบะซึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยความพลั้งเผลอ คุณซื้อโทรศัพท์ iPhone มาใหม่ยกมาหล่นปุ๊บอุ้ยตายแล้วมือฉันอ่อนเครื่องมือสื่อสารเป็นรอย ไม่มีอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าคุณเดินไปแล้วสะดุดเหี้ยไอ้พื้นเหี้ยเม็ดเข้แม่งสัตว์เด้ยขับรถไปชนปุ๊บกระบะเหี้ยนี่แม่งขับไงวะ โทรศัพท์หล่นปุ๊บอ่ะชิบหายเมียด่าไอ้สัตว์เอ้ยเพิ่งซื้อมา คุณก็ไม่พูดจาสุภาพกับตัวเองนอนตี 3ตื่น 7 โมงสภาพผิวหน้าโทรมมากเวลาคุณส่องกระจกคุณพูดว่าอะไรครับโอ้ทีโซนของฉันทรุดโทรมเหลือเกิน สิ่งที่คุณจะพูดก็คือโอ้โหไอสัตว์หน้ากูโคตรเหี้ยเลยนะแม่งเอ้ย คุณยังไม่สุภาพกับตัวเองเลยล่ะครับ เวลามีคนหยาบคายกับคุณคุณจะสนทำไมล่ะครับและที่สำคัญข้อดีของความหยาบคายเนี่ยคืออะไร คือมันง่ายมันชัดเจนมันกระแทกใจ ถ้าเราสามารถใช้คำหยาบคายมาในวงการตลาดวงการโฆษณาได้ แม่งโคตรจะนำยอดขายระดับพันล้านเลยเชื่อผมอย่างเช่นสปอนเซอร์ของเรา รถจักรยานยนต์ Honda ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆค้นหาอะไรวะ เป็นแว้นขี่ค้นหาสกอยเหรอครับหรือยังไง หรือขี่ค้นหาด่านตำรวจเหรอครับ นี่ไงคลุมเครือฟังดูเหมือนจะเท่ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆเปลี่ยนเลย นำความหยาบคายมาเลยรถจักรยานยนต์ Honda แรงสัสๆประหยัดเหี้ยๆ จบ โอ้โหทีนี้ล่ะแว้นสกอยเฮ้ยมึงเล่น Honda เฮ้ยแรงสัสๆประหยัดเหี้ยๆบอกต่อกัน โอ้โหเกิดเป็นไวรัลเลยเฮ้ยมึงออก Honda เลยเหี้ยแรงสัสๆประหยัดเหี้ยๆชัดๆ แอดไว แอดไวเนี่ยเป็นศูนย์ค้าส่งคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ สโลแกนเขาแหล่งรวมไอทีราคาถูกใจ แหล่งรวมไอทีคืออะไรอ๋อมีไอทีรวมทุกอย่างราคาถูกใจอ๋อราคาเนี่ยมันถูกก็เลยถูกใจ แม่งโคตรซับซ้อนอ่ะ จะบอกว่าอะไรครับจะบอกว่าของพี่ถูกใช่ไหมเอาง่ายๆเลยแอดไว้ถูกเป็นส้นตีน จบ เฮ้ยมึงไปซื้อแอดไว้ดิเหี้ยถูกเป็นส้นตีนเลย เฮ้ย ซื้อโน้ตบุ๊กอะแอดไว้ดิเหี้ยถูกเป็นส้นตีนเห็นไหม คนจะแห่แหนมาโอ้ร้านนี้แม่งถูกเป็นส้นตีน นี่ไง ดีจะตาย อีซูซุ เคยเห็นสโลแกนเขาไหมครับบนทางด่วนอีซูซุรุ่นใหม่หมด แล้วจะมีรูปพี่ก๊อตจักรพันธ์อีซูซุรุ่นใหม่หมด แล้ว เหลือแต่รุ่นเก่าแหละครับ ยี่ห้ออื่นเขาขายแต่รุ่นใหม่พี่มาบอกว่ารุ่นใหม่หมดใครจะซื้อพี่ครับ โคตรงงเลยขับผ่านทุกวันโคตรสงสัยเลยอ้าวรุ่นใหม่หมดจะมาบอกทำไมล่ะ รุ่นใหม่ทั้งนั้นรุ่นใหม่ทุกคันเลย พอมาเห็นภาษาอังกฤษ All New Isuzu อ๋อเย็ดเค คือ Isuzu เนี่ยรุ่นใหม่ทั้งหมด หัวจดเท้าไฟหน้ายันกระจังไฟท้ายรุ่นใหม่ทั้งหมด นี่ไง Isuzu รุ่นใหม่หมดแม่งโคตรงงอ่ะเปลี่ยนเลย Isuzu ใหม่เย็ดเคเท่โคตรโคตร ชัดๆ เพียวริคุชาขาวให้มากกว่าความสดชื่น ให้อะไรอีกวะ ให้ขวดมาโลกร้อนเหรอ ให้เยี่ยวที่คล่องแคล่วเหรอ จะเอาอะไรมากกว่าความสดชื่นอีกวะ ก็กูหิวน้ำกูแดกสดชื่นกูจบแล้ว ให้มากกว่าความสดชื่นฟังดูเท่ดี งงๆแต่ให้อะไรอ่ะเปลี่ยนเลย ชาขาวเพียวรุคุสดชื่นชิบหายแดกให้ตายก็ไม่เบื่อ นี่ไง หยาบคายตรงไหนอ่ะ อย่าลืมนะครับซื้อ Honda แรงสัสๆประหยัดเหี้ยๆนี่ไงฮะ และที่สำคัญเวลาที่เราหยาบคายใส่ใครเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการหยาบคายในประเภทแรกคือหยาบคายเพื่อทำร้ายใครด้วยวาจา เราจะใช้ชื่อสัตว์เป็นอาวุธเสมอ อย่างเช่นถ้าว่าผมจะด่าคุณอ้อมว่า นกยุง อ้อมก็จะแล้วไงอ่ะ ผม จะด่าใครสักคนคุณออดี้ ไอ้แมวน้ำ นะออดี้ก็จะเฉยๆ ผมจะด่าพี่หนึ่งเอเวอเรสต์ว่าไอ้ยีราฟเห็นไหม พี่หนึ่งก็จะแล้วยีราฟแล้วเป็นยังไงอ่ะ แต่ถ้าเกิดผมจะด่าพีเคว่าไอ้เหี้ย เห็นไหม พีเคจะหน้าตึงเลย เหี้ยพีเค เหี้ยพีเคกับพีเคเหี้ยไม่เหมือนกันด้วยนะ ในที่นี้เป็นไอ้เหี้ยพีเค ไอ้เหี้ย เนี่ยพีเคทำไมต้องหน้าตึง เหี้ย ดู พีเคคุณยังไม่เข้าใจฮะคุณต้องเปิดใจ นึกตามผมนะเหี้ย เหี้ย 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 มันหยาบตรงไหนวะ เหี้ยทำไมถึงเป็นตัวแทนทุกอย่างที่มันไม่ดี ร้อนเหี้ยเหี้ย หนาวเหี้ยเหี้ย เยอะเหี้ยเหี้ยน้อยเหี้ยเหี้ยนานเหี้ยเหี้ยใหญ่เหี้ยเหี้ยเล็กเหี้ยเหี้ยแพงเหี้ยเหี้ยทุกอย่างแม่งเหี้ยหมด เหี้ยมันเคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเราเหรอครับ เหี้ยมันไม่ข้ามถนนที่ทางม้าลายเหรอ พี่อาร์ตเนี่ยพี่ซื้อล้อแม็กมาใหม่มีเหี้ยมาเยี่ยวใส่ล้อรถพี่ไหมฮะ พี่นั่งกินเหล้ากับเพื่อนเนี่ย มีเหี้ยมากัดขาไหม มีแต่ยุงทั้งนั้นน่ะแต่เวลายุงกัดขาแม่งไอ้ยุงเหี้ย นะ ตากกางเกงในไว้ที่คอนโดอ่ะ มีเหี้ยเคยมาขโมยไปไหมอ่ะ แต่ถ้าเกิดเวลากางเกงในหายเหี้ยตัวไหนแม่งเอาไปวะ เหี้ยแม่งผิดตลอดอ่ะ ทำไมต้องเหี้ยเหี้ยเหี้ยวะ เหี้ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่หน้าตาเหมือนจิ้งจกมากแต่ตัวใหญ่เกือบเกือบเท่าจระเข้เดินสายอาดอาดช้าๆอยู่ในป่าในหนองไม่ยุ่งกับใคร ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเป็นรูปธรรมเลยโอเค อาจจะกินไก่บ้างขโมยไก่ชาวบ้านกินเอ้าแล้วกินไก่มันเหี้ยอะไรนักหนาอ้าวถ้ากินไก่แล้วเหี้ย KFC ต้องโคตรเหี้ยนะ เพราะฉะนั้น เหี้ย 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 PK เห็นไหม PK ยิ้มแย้มแล้ว PK เป็นคนเข้าใจง่าย เหี้ย PK นี่เห็นไหม PK มี happy มาก ไอ้เหี้ยออดี้ เห็นไหมออดี้มีความสุขเลยโอเคโอเค หัวไวนะเรา นี่คือสิ่งที่ผมพูดใน The Naked Show 4 ซะอย่างนั้น มาในปีถัดมา The Naked Show 4.5 Richter for Japan Show Your Heart เป็นเดี่ยวที่เกิดขึ้นฉับพลันทันใดเตรียมงานในเวลาแค่ 7 วันเท่านั้น เรื่องของเรื่องคือในปี 54 มีนาคมผมเดินทางไปที่ญี่ปุ่น เพื่อถ่ายทำสารคดีเพื่อดูงานเพื่อพักผ่อน ในวันที่กำลังจะเดินทางกลับคือ 11 มีนาคมประมาณช่วงบ่ายผมก็เดินอยู่ในสนามบินนาริตะกระเป๋าเดินทาง แล้วก็มีไกด์คนหนึ่งชื่อไอ้ต้อมเป็นเหมือนที่ปรึกษา พื้นมันก็สั่นงึกงัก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 เฮ้ยต้อมทำไมมันสั่นๆอย่างนี้วะโอ้ยนะปกติญี่ปุ่นเขาเป็นเมืองเกาะเขาสั่นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติแต่ตึกรามบ้านช่องนี้เขาดีไซน์เอาไว้รับแผ่นดินไหวอยู่แล้ว เดินไปงึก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 เฮ้ยต้อมชักหนักว่ะ หนักกว่านี้ก็มีพี่ปกติ เดี๋ยวก็ชินไปเองพอสักพักกุ้งกุ้งกังกุ้งกังกุ้งกังป้ายหล่นไอ้เหี้ยต้อมนี่แม่งไปก่อนเลย วิ่งออกนอกประตูก่อนเลยเหี้ยมึงไปเร็วมาก ทีนี้ละเกิดโกลาหลในสนามบินขาออกนี่คือคนทั้งโลกหลายชาติหลายภาษามันก็กรี๊ดกันใช่ไหมอ้าววิ่งกันจ้าละวัน เหี้ยเราคนไทยตาดำๆเกิดมาไม่เคยเจอแผ่นดินไหวทำไงดีวะเคยแต่มอไซค์คว่ำแล้วก็ไปมุงเขา แต่พอโอ้ยเหี้ยทำตัวไม่ถูกเลยเอาเห็นเขาวิ่งกูวิ่งบ้างวิ่งตามไปรู้สึกตัวอีกทีไปอยู่ลานจอดรถ อุณหภูมิข้างนอก0 องศา เฮียนั่งหนาวเลย ไอเรากำลังจะเดินทางกลับประเทศร้อนๆของเราไงฮะเสื้อกันหนาวอะไรต่างๆโหลดไปหมดแล้วในกระเป๋ามีแต่ของไร้สาระทั้งนั้น จิ๋มกระป๋อง หนังเอ็กเซ็กทอย ชุดเมด โซ่แส้กุญแจมือ คนอื่นเขาฝากมา มีจิ๋มกระป๋องของ PK 2 อัน เป็นเบอร์ใหญ่สุดด้วย พอ PK บอกว่าผมชอบแทงลึกๆของเขาเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยอยู่กับของที่มีประโยชน์กินก็ไม่ได้ยังชีพก็ไม่ได้อากาศก็หนาวให้ทำไงงัดจิ๋มกระป๋องมาก่อไฟเหรอครับ นั่งหนาวเหี้ยหนาวชิบหาย ในกระเป๋าไม่กล้าเปิดเลยยี่มีแต่เซ็กทอยนั่งอยู่ ฝรั่งญี่ปุ่นชาติอื่นๆเขาก็มีงัดผ้าห่มเสื้อกันหนาวอะไรมาคุมกัน ไอ้เหี้ยทำไงดีวะ ตามหาคนไทยด้วยกันดีกว่า ในภัยพิบัติเนี่ยตามหาคนไทยไม่ยากครับคุณจะรู้จากมุมไกลแล้วว่าเป็นคนไทยมันจะยืนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสวดมนต์กันไม่ยอม แล้วแต่ละคนก็จะมีสายสร้อยลากจากคอไปถึงมืออิติปิโสภะคะวา ให้ทำไงเดินไปพี่ครับพี่เสร็จแล้วผมขอต่ออย่างเงี้ย ไอ้พระเพอะแล้วก็ไม่มีไงก็ไม่รู้จะไปรวมกลุ่มกับเขาทำไมก็นั่งหนาวสั่น3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมงอุณหภูมิแม่งก็0 -1 -2 -3 คนก็ไม่กล้าเข้าไปในตึกเพราะกลัวตึกถล่ม แต่ไอ้หนวดนั่งอยู่ช่างแม่ง เฮียให้คอนกรีตแม่งทับกระบาลกูเลยดีกว่ากูหนาวตายกระจิ๋มกระป๋อง เดินเข้าตึกเลยช่างแม่ง แล้วก็อยู่ในนั้น1 คืน บินกลับมา ก็เลยมีความรู้สึกผูกพัน รู้สึกอยากจะช่วยเหลือเขา ในคราวสึนามิคราวนั้นเห็นไหมครับว่าทั่วโลกเนี่ยร่วมแรงร่วมใจช่วยญี่ปุ่นเพราะอะไร เพราะเขาน่ารักมาก เป็นประเทศที่อาหารอร่อยบรรยากาศดีผู้คนมีมิตรภาพกิริยามารยาทติดอย่างเดียวคือพูดไม่รู้เรื่อง เพราะไม่พูดภาษาอังกฤษเลยพูดภาษาอังกฤษก็เป็นสำเนียงญี่ปุ่น แมคโดนัลล์ก็แมคโดนัลล์ก็ตุก แมคโดนัลล์คือพูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ แต่ยิ้มอย่างเดียวฮะอิลาเซเซเดโซ ไปซื้อของที่ญี่ปุ่น ซื้อปิกกีตาร์อันเท่านิ้วโป้งเนี่ย130 เยน ยื่นให้แคชเชียร์ ฮิราเชมาเซเดโซกันนิจิวะคันจิเน่ ใช้จิวัตเอามาห่อกระดาษสีคาจิวะเน่จนคันจินี่นะเอาใส่ในกล่องเล็กๆขอจิวะจะเน่ผูกโบขอจิวะขอจิเอากล่องนั้นมาห่อกระดาษอีกชั้นหนึ่งขอจิวะขอจิเน่เน่แล้วโรยกาบเพชรขอจิวะเน่สองเน่แล้วเอาทั้งหมดใส่ถุงพลาสติกขอจิวะเน่ผูกโบอีกชั้นใช่ไหมเอ๊ะมาเจ๊คือเท่าเรา ไอ้เฮียมั่ง จากอันเท่านี้ห่อเท่านี้เลย ทุกวันนี้ยังไม่กล้าแกะออกมาเล่นเลย สวยงามมากเป็นงานศิลปะ130 เยน อ่ะควักจ่ายเงินชักมาอีเหี้ยหน้าซิดเลยแบงค์หมื่นเยน ไม่กล้าให้เขาเพราะอะไร เพราะเรามาจากประเทศที่แม่ค้าเกลียดเงินทอน เราแม่งโตมาจากประเทศที่แม่ค้าพร้อมจะด่าเรา เรามาจากประเทศที่เราต้องเตรียมเงินให้พอดีเวลาซื้อของไม่งั้นแม่ค้ามันจะตวาด เนี่ยจะมาซื้อของเราจะมาซื้อหุ้นเนี่ย นี่ร้านเพิ่งเปิดไม่มีเงินทอน นี่รวยนักหรือไงนี่จะเอาอะไรทอนเอ้าทำไมกูผิดวะ กูต้องเตรียมทุกอย่างให้พอดีเหมือนขึ้นทางด่วนเหรอ มือสั่นเลย เฮียยังไงดีวะ ไกด์บอกพี่จ่ายไปเลย อ่ะเฮียจ่ายก็จ่าย ให้แม่งด่ากูเลย อย่างน้อยกูฟังไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นกูรู้สองคำอีไตกับอีคึนั่นกูไม่รู้เรื่องแล้ว แคชเชียร์รับเงินมา เฮเจมาเจกันที่ว่าจุนเจเน่กันเนี่ยคอยก็เจมาเจยิงจังจังหยิบเงินทอนมาปึกจันกะจีกะเจกะจีกะจีปุ๊บปุ๊บปุ๊บกะจีกะนี่กะจีกะจีนับแรงเลยนับโชว์เลยฉันกะจีกะเน่กะเจมา กะเจจะมาเจโดโซโอ้โหแม่งแทบจะอุ้มกูไปส่งหน้าร้านน่ะ มันเลยมึงแสนดีขนาดนี้ อยากให้มึงมาประเทศกูสักครั้ง อยากให้มึงลองขึ้นทางด่วนแล้วให้แบงค์พัน มึงจะได้เห็นสีหน้าอำมหิต เวลาขึ้นทางด่วนแล้วควักแบงค์พันทุกคนเป็นไหมพี่ขอโทษครับทำไมกูต้องขอโทษมึงวะ กูทำไมกูต้องขอโทษกูรวย กูขอโทษในความรวยของกูทำไมกูทำงานแทบตายกูเลยรวยไงกูเลยมีแต่แบงค์พันไง30 บาทแต่กูรวยทำไมกูต้องขอโทษวะ มึงสิต้องขอบคุณกู ถ้าไม่มีกูมึงจะอยู่ในตู้เหลี่ยมๆของมึง แม้ว่าข้างๆตู้จะมีโปสเตอร์ยิ้มแจ่มใสใส่ใจบริการแต่กูไม่เห็นเคยเห็นใครทำอย่างโปสเตอร์เลย แม่งฟังซาวเบ้าแค่ขี้มูกพอให้แบงค์พันทำหน้าเบื่อๆ ต้องขอโทษทุกครั้งพี่ขอโทษครับหลังๆเอาละขอโทษเหมือนกันพี่ขอโทษครับผมรวย ก็เลยพยายามช่วยญี่ปุ่นเขาทุกทางเดี่ยวไมโครโฟนเตรียมงานกัน7 วันและที่สำคัญ ผม เป็นผู้ชายไทยคนหนึ่ง จากผู้ชายไทยทุกคน ที่